สาธุ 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 สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วเป็นความจริงแท้งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด สัน ทิด ติ อันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดได้ด้วยตนเองผู้ใดปฏิบัติผู้ใดบรรลุย่อมเห็นประจักษ์ได้ด้วยตนเองไม่ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่น ไม่ปฏิบัติก็ไม่บรรลุ ผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ได้ ผู้ใดปฏิบัติเห็นได้ด้วยตัวเอง อะกา ลิ โก ไม่ประกอบด้วยกาลไม่ขึ้นอยู่กับกาลละโลละเพราะเมื่อใดบรรลุได้ทันทีบรรลุเมื่อใดเห็นผลได้ทันทีอีกอย่างว่าเป็นจริงอยู่อย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่จำกัดด้วยกาลเป็นธรรมะที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา เอ หิ ปัด สิ โก ควรเรียกให้มาดูเชิญชวนให้มาชมและพิสูจน์หรือท้าทายต่อการตรวจสอบเพราะเป็นของจริงและดีจริงโอโกปะนายีโอโคน้อมเข้ามาไว้ในใจน้อมใจเข้าไปให้ถึง ด้วยการปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นในใจหรือให้ใจบรรลุถึงอย่างนั้น ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตนจักพึงรู้ได้เป็นของจำเพาะตนต้องทำจึงใส่ได้เฉพาะตัวทำให้กันไม่ได้เอาจากกันไม่ได้แล้วรู้ได้ประจักษ์ที่ในใจของตนเองนี่เอง ไม่ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่นไม่ปฏิบัติของผู้อื่นไม่ปฏิบัติก็ไม่บุญผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ได้ผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ปฏิบัติก็ไม่บานไม่ปฏิบัติก็ไม่บรรลุผู้อื่นจะบอกก็เห็นได้ตัวเอง ประกอบด้วยกาลไม่ขึ้นอยู่กับกาลละเวลาเพราะเมื่อใดบรรลุได้ทันทีได้เมื่อใดเห็นผลได้ทันทีปฏิบัติเห็นผลได้ทันทีอีกอย่างว่าเป็นจริงอยู่อย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่จำกัดด้วยตัวเองไม่ประกอบด้วยกาลไม่ขึ้นอยู่กับกาลละเวลาเพราะเมื่อใดบรรลุได้ทันทีบรรลุเมื่อใดเห็นผลได้ทันทีอีกอย่างว่าเป็นจริงอยู่อย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่จำกัดด้วยกาลเป็นธรรมะที่ปฏิบัติได้และผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา ปัสสิโน คนเรียกให้มาดูเชิญชวนให้มาชมและพิสูจน์ท้าทายต่อการตรวจสอบเพราะเป็นของจริงและดีจริง โมบักนะยีดูโคน้อมเข้ามาในใจน้อมใจเข้าไปให้ถึงด้วยการปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นในใจหรือให้ใจบรรลุถึงอย่างนั้นปัจจัตตังที่ตับภูวินยูหิอันวินยุนพึงรู้เฉพาะตนจะพึงรู้ได้เป็นของจำเพาะตนต้องทำจึงใส่ได้เฉพาะตัวทำให้กันไม่ได้เอาจากกันไม่ได้รู้ได้ประจักษ์ที่ในใจของตนเองนี่เอง